หาชิเมมาชิเต้ Survival สวัสดีเจ้าที่ Delta Force ทุกท่าน ผม Dexter ทเวนตี้ ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับผมที่ติดตามมาจนถึง อี พี สุดท้ายแล้ว สมรภูมิ Ascension ศึกตัดสินณปราการ Valkyrian Order เพื่อไม่เสียเวลา อย่าลืมกระซวก subscribe และแชร์ และทิมปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนแบบรุนแรง และผมมีข่าวดีสำหรับเจ้าที่ทุกคน
Ready to fight, born to survive.
อะไรนะ คุณยังไม่มีมีดเล่มนี้อย่างนั้นเหรอ คุณมัวทำขี้เกลืออะไรอยู่ เพราะก็จีช็อปเขามีบริการเติมเกม Delta Force แบบดุดันไม่เกรงใจใคร ประหยัดกว่าเติมเองตั้ง หนึ่งพัน บาท ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น เติมไวไม่เกิน สาม นาทีไม่ต้องกลัวถูกแบนหรือชักเงินคืนเพราะร้านจดทะเบียนบริษัทปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมโปรโมชั่นเหมาตู้ Battle Pass และ skin อีกมากมาย อยากเติม Delta Force คิดถึงก็จีช็อปแอบกระซิบบอกนิดหนึ่งนะว่าแอดมินร้านเนี้ยน่ารักฝุดๆ หาด Ascension คือฐานปฏิบัติการสุดท้ายของ Valkyrian Order ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาน้ำแข็งมหึมา ที่อยู่อย่างลับๆ โดยมีหอคอยกลางที่เป็นสถานีดาวเทียม ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุม Odin's Eye และ Neural Ascension เกร็ดเล็กน้อยคือในโหมด Warfare เนี่ยตอนเริ่มเกมเนี่ยเจ้าที่ลอยสมี่เนี่ยจะโทรศัพท์ฝากข้อความไปหาคุณพ่อ เพื่อสั่งเสียก่อนเริ่มปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยนะครับ หนึ่งสัปดาห์หลังเหตุการณ์วันพิพากษา สำนักงานใหม่ จี ที ไอ ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ณเรือบรรทุกเครื่องบิน สักแห่งในทะเลอาร์กติก ทั้งหมดตรง ระเบียบพัก สวัสดีเจ้าที่ Delta Force ทุกคน ผมคือ The New Commander ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ สิบสอง ชั่วโมงที่ผ่านมา เราตรวจพบสนามแม่เหล็กเข้มข้นสูงอย่างที่ไม่เคยพบมาก่อน และมันยังคงแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ เราเชื่อว่ามันคือ Odin Eyes ศูนย์กลางสัญญาณนั้นอยู่ที่เทือกเขาทางตอนเหนือสุดของรัสเซีย ดาวเทียมของเราพบฐานของศัตรูขนาดใหญ่มาก บริเวณชายหาด ยาวจนไปตลอดถึงตีนเขา ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่สามารถขึ้นเทือกเขาได้ และพวกมันควบคุมไว้ทั้งหมด แม้ดาวเทียมของเราจะถูก เอ ไอ Odin Eyes บล็อกสัญญาณ แต่พวกเราแน่ใจว่าทั้ง Odin's Eye และ Neural Ascension อยู่บนยอดเขานั้นอย่างแน่นอน และศูนย์บัญชาการหลักที่ใหญ่ที่สุดของ Valkyrian Order ผู้เชี่ยวชาญของเราแจ้งว่า ในเวลาอีก เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อน Odin's Eye จะจ่ายพลังงานเข้า Neural Ascension เพื่อกลับมาออนไลน์อีกครั้ง หนนี้พวกมันจะไม่ได้ควบคุมแค่ เอ ไอ ลอย หรือโจมตีด้วยขีปนาวุธ แต่พวกมันจะโจมตีด้วยการเชื่อมต่อสมองและจิตใต้สำนึกของคนทั้งโลก โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อย่าง Alpha Relink อีกต่อไป เพราะทุกอย่างจะถูกแทนด้วย Neural Ascension และถ้าพวกมันทำสำเร็จ พวกมันจะสามารถพิชิตโลกด้วยกระสุนเพียงแค่นัดเดียว นั่นคือเหตุผลที่ตอนนี้เราใช้คำสั่ง Code God ดังนั้นสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีในอีกไม่กี่ชั่วโมง พวกคุณจะได้เข้าร่วมกับปฏิบัติการทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เราจะทำมันอีกครั้งในปฏิบัติการ D-Day Ascension คือการยกกองทัพ Delta Force ยกพลขึ้นหากเป้าหมายของภารกิจมีเพียงอย่างเดียว นั่นคือปิดการทำงานของ Odin's Eye และ Neural Ascension ทันทีที่ปิดระบบสำเร็จ พวกคุณมีเวลา ยี่สิบ นาทีที่จะอพยพออกจากสนามรบก่อนที่ขีปนาวุธจากพันธมิตรของเรา สามสิบสอง ประเทศ จะทำการยิงถล่มเข้าไปในฐานที่มั่นของศัตรูให้สิ้นซาก มีเวลาเตรียมตัวเพียงแค่ ห้า ชั่วโมงเท่านั้นก่อนเริ่มปฏิบัติการ แยกย้ายได้ ใครจะติดต่อญาติหรือเขียนจดหมายก็รีบไปทำซะ เมื่อปฏิบัติการ D-Day Ascension เริ่มต้นขึ้น เฮลิคอปเตอร์ของทีม Delta Force และเรือยนต์จำนวนมากหลายร้อยลำแล่นขึ้นหาด มีการปะทะกันตลอดการยกพลขึ้นหาด Ascension ทีม Delta Force แบ่งออกเป็น สี่ กองร้อย กองร้อยที่ หนึ่ง กองร้อยอัลฟา มีหน้าที่ยึดหุบเขาปีกซ้าย ในขณะที่กองกำลังหลักอย่างกองร้อยบราโวและกองร้อยชาลี เป็นหัวหอกสำคัญในการยึดค่ายด่านหน้า และเข้าไปชิดปราการเหล็กหน้าตีนเขา ในส่วนของกองร้อยเอ็กโคซึ่งจริงๆมันเป็นกองร้อยเดลต้านะ แต่ผมกลัวเดี๋ยวจะสับสนกับ Delta Force นะครับผมจึงถัดจากตัว D code เนี่ยเป็น E code นะ อันนี้ผู้ชมจะได้ไม่งงกันนะครับ ในส่วนของกองร้อย Echo จะทำการยึดหุบเขาปีกขวา โดยทีม Alpha และ Echo จะมีหน้าที่สำคัญในการสนับสนุนการโจมตีทั้งปีกซ้ายและปีกขวาพร้อมๆกัน เพื่อสนับสนุนกองกำลังหลักเข้ายึดพื้นที่ทั้งหมด ด้านฝั่งของกองร้อยอัลฟาและบาโวพวกเขาเข้าปะทะกับศัตรูอย่างดุเดือดและสามารถยึดหุบเขาทางปีกซ้ายได้ไม่ยากนักในขณะที่กองร้อย Echo ได้ทำการเข้ายึดหุบเขาทางปีกขวาได้อย่างง่ายดายเพราะแทบจะไม่มีศัตรูเลย ในส่วนของกองร้อยบาโวและชาลี พวกเขาได้รุกหนักไปถึงศูนย์บัญชาการด้านแนวหน้าได้สำเร็จ นักรบวาเคเลียนออเดอร์ได้ทำการตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ ปืนจรวด และรถถังหนัก เคลื่อนที่เข้ามาถล่มกองร้อยทั้งสองทำให้ไม่สามารถประชิดปราการเหล็กตรงตีนเขาได้ ในขณะที่กองร้อยชาลีที่กำลังวิกฤตเฮลิคอปเตอร์ของ จี ที ไอ ได้ทำการบินต่ำเข้ามาระดมยิงศัตรูบริเวณสันเขา และถล่มป้อมปืนใหญ่ได้สำเร็จ ในขณะที่รถถังของข้าศึกได้เข้ามาในพื้นที่ เพื่อบดขยี้กองร้อยชาลี แต่ก็ต้องพบกับความล้มเหลว เพราะกองร้อยเอ็กโคได้ทำการระดมยิง อาร์ พี จี เข้าใส่รถถังจนใช้การไม่ได้ กองร้อยชาลีและกองร้อยอื่นๆได้รุกหน้าเข้าที่หาด Ascension พวกเขาได้ทำการควบคุมทางขึ้นเทือกเขา ทีม Delta Force สามารถยึดหาด Ascension ได้สำเร็จ และดำเนินการเคลื่อนพลขึ้นเทือกเขา เมื่อขึ้นมายังเทือกเขากองทัพ Delta Force นำโดย สาม กองร้อยอัลฟา บาโว และชาลี ได้ทำหน้าที่เจาะแนวรบตรงอุโมงค์หลักทางเทือกเขาใหญ่ ส่วนกองร้อยแอคโคจะนำทีมเข้าไปทางฝั่งขวา ซึ่งเป็นอุโมงค์ย่อยที่เชื่อมกับทางหลักทั้ง สาม กองร้อยถูกระดมยิงหนักๆและไม่สามารถเข้าไปยังอุโมงค์หลักได้ เนื่องจากสภาพทำเลนั้นเป็นรูปแบบคอขวด ในขณะที่ทีมแอคโคได้บุกเข้ามาทางอุโมงค์ย่อยด้านขวาได้สำเร็จ แต่ไม่นานนัก พวกเขาก็ถูกกับระเบิดที่ติดตั้งไว้ และถูกห่ากระสุนระดมยิงต้อนรับ ด้านฝั่งของอุโมงค์หลักทีม Delta Force ได้ให้เฮลิคอปเตอร์สนับสนุนลำเลียงยานพาหนะติดปืนกล และรถถังหนักปล่อยลงมาที่ลานจอดฮอด้านหน้าอุโมงค์ทีมอัลฟาพวกเขาได้ขับฝ่าแนวรบของศัตรูเข้าไป และทีมบาโวชาลีตามเก็บศัตรูที่ยังเหลือรอดอยู่ พวกเขาสามารถเจาะแนวรบได้สำเร็จ และมีการปะทะกันตลอดทางในอุโมงค์แต่พวกเขาขาดการติดต่อกับทีมเอคโคจึงได้แบ่งกำลังกองร้อยชาลีไปที่อุโมงค์ย่อยที่สองเพื่อตลบหลังของศัตรูและช่วยกองร้อยเอ็กโคกองร้อยชาลีพวกเขาสามารถสังหารศัตรูได้ทั้งหมดแต่กองร้อยเอ็กโคไม่มีใครรอดชีวิต กองร้อยชาลีถอนกำลังกลับไปที่ front line และสมทบกับกองร้อยอัลฟาและบาโว ที่ซึ่งตอนนี้พวกเขามาถึงยอดหุบเขาแล้ว ซึ่งเป็นพื้นที่โล่ง พวกเขาเห็นฐานสถานีดาวเทียมของศัตรูแต่ไม่สามารถไปได้ไกลมากกว่านี้แล้ว เนื่องจากกองทหารวาคิเลียนออเดอร์วางแนวป้องกันยันทัพ Delta Force อย่างหนาแน่นกองร้อยชาลีมาเสริมแนวรบทั้งสองฝ่ายปะทะกันอย่างดุเดือด พันตรีคาซินวาตัดสินใจนำทีม Delta Force ของตนเอง แล้วเข้าไปยังแนวรบด้านหลังของศัตรูลักลอบเข้าไปยังสถานีดาวเทียมได้สำเร็จแฮกครอลได้ทำการเจาะระบบรักษาความปลอดภัย เมื่อพวกเขาไปถึงห้องควบคุม พวกเขาได้พบว่าระบบได้เริ่มต้นอัปโหลดข้อมูลเรียบร้อยแล้ว Odin's Eye ได้เริ่มจ่ายพลังงานเข้า Neural Ascension ข้อมูลจากมนุษย์หลายพันล้านคนทั่วโลกกำลังถูกอัปโหลดเข้า Neural Ascension และถูกสั่งการโดย Odin Eyes ไคซินวาและฮักคอตัดสินใจวางระเบิดและทำลายระบบทั้งหมดคลื่นสนามแม่เหล็กได้หายไปแล้วในที่สุด ประกาศจากศูนย์บัญชาการ จี ที ไอ แจ้งเจ้าที่ Delta Force ในปฏิบัติการ Ascension ทุกนาย ขีปนาวุธจะทำการยิงในอีก ยี่สิบ นาที ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนอพยพออกจากแนวรบด่วน ขอย้ำ อพยพออกจากพื้นที่โดยด่วน ขณะที่มือสังหารของวาคิเลียนออเดอร์ปรากฏตัว น็อกซ์ได้ดับไฟในห้องลง และลอบเข้ามาหมายจะเชือดของลูน่า แต่เธอมีสแกนเนอร์ และกลายเป็นน็อกซ์ที่ถูกยิงบาดเจ็บ แต่เขาก็สามารถหลบหนีไปได้พร้อมกับ Neural Ascension ในขณะที่ทีม Delta Force ได้พยายามไล่ตามน็อกซ์และก็ถูกหยุดไปด้วยระเบิด ซี โฟร์ ของไวรอนนั่นเอง แรงระเบิดทำให้ลูน่ากระเด็นออกไปหลายร้อยเมตร และบาดเจ็บสาหัสที่ขาขวา ไคซินวาได้ออกคำสั่งให้แฮกคอพาลูน่าหลบหนีออกไป ก่อนที่ขีปนาวุธจะถล่มที่นี่ เขาจะอยู่ที่นี่เพื่อสาสางเรื่องส่วนตัวกับไวรอน ไคซินวาเรียกไวรอนว่าคนทรยศ และบอกว่าวาคิเลียนออเดอร์แพ้แล้ว ในขณะที่ไวรอนได้หัวเราะและกล่าวว่าวาคิเลียนออเดอร์ไม่เคยแพ้ และพวกเขากำลังจะชนะอีกครั้ง ถึงจะไม่สมบูรณ์แบบ แต่ผลลัพธ์มันก็ไม่เปลี่ยน เพราะทุกๆอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้ว ทั้งสองได้กระโจนเข้าใส่กัน ต่างคนต่างยิงใส่กัน ใช้อาวุธทั้งหมดที่มีเพื่อหมายจะเอาชีวิตคนตรงหน้า ไวรอนใช้ jetpack พุ่งหลบ แต่ก็ไม่ทัน เพราะคาซินวาใช้ exoskeleton suit วิ่งชาร์จ แต่นั่นเป็นสิ่งที่ไวรอนต้องการ เขาได้งัดปืนพกสำรองยิงอัดเข้าใส่ตัวไคซินวาไปสี่นัด ในขณะที่ไคซินวาใช้แรงเฮือกสุดท้าย งัดมีดพกปาดคอของไวรอน และถีบเข้าไปในลิฟต์ ตอนที่ใช้ Triple Blaster ยิงอัดเข้าไปในลิฟต์โหลดอีกครั้ง เป็นอันปิดฉากไวรอน ไคซินวาทรุดลงอยู่ที่พื้นยอมรับชะตากรรม ก่อนที่จะรู้สึกตัวว่ามีของบางอย่างสอดไว้ที่กระเป๋าเสื้อของตนเอง เขาได้หยิบสิ่งนั้นออกมา มันคือ thumb drive ที่อัปโหลดข้อมูลของ Odin Eyes ซึ่งไวรอนเป็นคนที่แอบเสียบไว้ในเสื้อของไคซินวาก่อนที่จะถูกถีบเข้าไปในลิฟต์ หน้าจอของมันขึ้นว่าอัปโหลดสำเร็จ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ไวรอนไม่หนีในตอนที่มีโอกาส และต้องการอยู่ใกล้ห้องควบคุม Odin's Eye ให้ได้นานที่สุดแม้ตัวของ Odin's Eye จะถูกทำลายไปแล้ว แต่ไฟล์ข้อมูลนั้นยังคงอยู่ และนั่นคือสิ่งที่ไวรอนต้องการไคซินวาติดต่อแฮกครอลและแจ้งให้เธอรู้ว่าไวรอนตายแล้ว แต่มันได้ทำการอัปโหลดข้อมูลการสร้าง และใช้งาน Odin Eyes ไปยังเครือข่ายสำรองลับที่มีอยู่ทั่วทั้งโลก วาคิเลียนยังไม่แพ้ แต่พวกเราก็ต้องไม่ยอมแพ้เหมือนกัน เพราะ Delta Force มีหน้าที่ปกป้อง ก่อนที่สายจะถูกตัดไป และเป็นวินาทีเดียวกันกับที่ขีปนาวุธได้ร่อนลงไปในพื้นที่เป้าหมาย มีกลุ่มควันก่อตัวขึ้นเป็นรูปเห็ดขนาดใหญ่ณบนเทือกเขาน้ำแข็ง แม้บทสรุปที่สวยหรูกองกำลัง จี ที ไอ ได้ชัยชนะณที่หาด Ascension พวกเขาประสบความสำเร็จในการหยุดยั้งภัยการก่อการร้ายระดับโลกโดยวาเคเลียนออเดอร์ แต่ความจริงพวกเขารู้ว่ามันยังไม่จบแฮกครอลได้ทำการเจาะข้อมูลและตามรอยไฟล์ที่ไวรอนได้ส่งไปในพื้นที่ต่างๆทั้งหมดเท่าที่เธอจะพอสามารถทำได้เธอสามารถที่จะเปิดชื่อรายชื่อผู้สนับสนุนและผู้ที่เป็นสมาชิกขององค์กรวาเคเลียนออเดอร์ได้หลายคนซึ่งถูกจับและถูกสืบสวนในเวลาต่อมาแม้ว่าเราจะยังไม่รู้ตัวตนผู้อยู่เบื้องหลังของวาเคเลียนออเดอร์ว่าแท้จริงนั้นเป็นใครแต่ไม่ว่ามันจะเป็นใครถ้าวันหนึ่งมันกลับมาซ่าเมื่อไหร่พวกเรา Delta Force จะไล่ตบเกรียนมันให้ต้องร้องหาแม่อย่างแน่นอนโดยความมั่นคง จี ที ไอ ยังคงปฏิบัติหน้าที่ป้องกันภัยการก่อการร้ายทั่วโลกโดยมีทีม Delta Force และหน่วยรบอื่นๆช่วยกันปกป้องสันติภาพของโลกจนถึงปัจจุบัน วันที่พวกเขาสิ้นลมหายใจไม่ใช่วันที่พวกเราสูญเสียความหวัง หากแต่เป็นวันที่โลกได้รับพันธสัญญาใหม่ ว่าเสรีภาพจะไม่มีวันพ่ายแพ้ โดยการเสียสละของพวกเขาเราจึงมีสิทธิ์ที่จะยืนหยัดในวันนี้และด้วยความกล้าหาญของพวกเขาเราจึงมีหน้าที่ที่จะสานต่อเจตจำนงแห่งเสรีภาพสืบต่อไป ขอให้ความทรงจำของพวกเขาเป็นคบเพลิงนำทางมนุษยชาติผ่านคืนวันที่มืดมิดสู่รุ่งอรุณแห่งแสงสว่าง แสงสว่างแห่งเสรีภาพประธานาธิบดีแฟรงคลินดีรูสเวลต์เหตุการณ์เพิร์ลฮาร์เบอร์สงครามโลกครั้งที่สองคลิปวิดีโอแด่เจ้าหน้าที่ผู้กล้าหาญทุกคนที่ได้อุทิศชีวิตและปกป้องอธิปไตยของโลกนี้สำหรับวันนี้แล้วพบกันเมื่อทีม Delta Force ต้องการให้เราไปยกกระสอบทรายสวัสดีครับซะเมื่อไหร่เล่าไคซินวารู้สึกตัวอีกครั้งและฟื้นขึ้นมาบนเตียงณฐานแบ็กไซด์แห่งหนึ่งมีเจ้าที่สวมเครื่องแบบที่ไม่คุ้นตาชายคนหนึ่งร่างสูงแต่งตัวย้อนยุคสวมเสื้อหนังและไว้หนวดดำยาวสวมแว่นสีดำและหมวกทรงคาวบอยเดินมาที่เตียงของเขาและพูดว่าทหาร หน้าที่ของคุณยังไม่จบและต่อจากนี้คุณต้องทำงานให้กับองค์กรของเรา และภารกิจที่ผมจะมอบหมายให้คุณนั่นก็คือการนำทีมพิฆาตเทพคาซินวาจะกลับมาพร้อมทีมพิฆาตเทพเร็วๆนี้ก็จบกันไปแล้วสำหรับสรุปเนื้อเรื่อง Delta Force อี พี สุดท้ายนะผมขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะผมที่ติดตามกันมาตลอดจนถึง อี พี สุดท้ายเลยและสำหรับใครที่อยากจะเติม Delta Force อย่าลืม ก็อต จี Shop บริการเติมเกม Delta Force แบบดุดันไม่เกรงใจใครสำหรับวันนี้แล้วพบกันเมื่อทีม Delta Force ต้องการให้เราไปยกกระสอบทรายสวัสดีครับ